ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าน้อยเนาะค่ะ น้าน้อยนี่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงสองคนเนาะค่ะขึ้นบักต้นบักย่อมเพิ่นว่าเนาะค่ะ ขึ้นต้นบักย่อมน้าน้อยนี่ก็อยากกินน้ำ เพิ่นเนาะค่ะน้าน้อยก็ แล่นไปขอเนาะค่ะ ขอกะเห็นบักย่อมหน่วยเดียวเนาะค่ะหน่วยใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเป็นกีบเป็นกีบเนาะค่ะท่านผู้ชมกะเป็นหน่วยสุกๆออกสีเหลืองๆเนาะค่ะเป็นตาแซ่บเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของน้าหน่อยสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามชมรับฟังความฝันของน้าหน่อยพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้อยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่น้อยเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมากะให้แม่น้อยนี่เล่าความฝัน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังเนาะค่ะเนาะแม่น้อยฝันจังใดค่ะ
โอ้ย ฝันว่า อั่น จักไปไสดอกก็ไปได้ ไปว่าแม่นว่าไป นำหมู่อยู่ล่ะ หากว่าจะออกจากหมู่นั่งอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ จักนั่งเฮ็ดหยังก็จื่อบ่ได้ แต่ว่า บัดแนมไปเห็นเขาขึ้นบักยมอยู่แซวแซวอยู่ อยู่เทิงต้นบักยมน่ะมันมีสองคนผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงสองคนเดะผู้หญิง
ค่ะ
อืม
บัดนี้เขาขึ้นบักยมอยู่ ก็เลยว่า เออ หากินนำแหน่บักยมน่ะมันสิไปเก็บบักยมให้กินนำแหน่เด้อ ถิ่มลงมาเผื่อแหน่ ไปเก็บนำเขาใต้อยู่ใต้ต้นบักยมแล้วเขาอยู่เทิงเทิงเก็บนำเขาได้หน่วยเดียว
ค่ะ
บักยมก็อิหยังจั่งหน่วยใหญ่แท้ ท่ออั่นกระปุกกะปินี่
อืม
ม่อนมึงกึ่งอยู่บัดนี้หัก ว่ามันกลมกลมอยู่แต่ว่ามันหักเป็นร่อน
ค่ะหน่วย
เป็นร่อนความหมายคือเป็นกีบเนาะ
แม่นมันเป็นร่อนคือร่อนบักอือเนี่ย
ค่ะเป็นกีบ
มันมันเป็นรูป
ซ้ำหน่วย ซ้ำกำปั้นนี่บ่ค่ะ
แม่น
อ๋อค่ะ
มันน่ะกลมกลมแต่ว่าอั่นบัดไปบายมันมันเป็นมันเป็นร่อนเป็นร่อนคือร่อนบักอือนี่ มันก็บ่แม่นเป็นกีบเป็นกีบคือกีบบักเฟืองเดะมันเป็นร่อน
ค่ะ
มันเป็นรูปไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
รูปเป็นร่อนเป็นร่อนงามงาม
เป็นเป็นหูปเป็นหูปไว้
บักอือ
ค่ะ
มัน
เอ้ยบักบักยมนั่น
มันผิวบ่เรียบเนาะ
อื
แม่น
มค่ะ
อัน อันสิว่าผิวบ่เรียบก็บ่แม่นบักยมมันก็เกลี้ยงแต่ใดแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นรูปเป็นร่อนเป็นร่อนคือหน่วยบักอือกลมกึ่งจั่งซั้นล่ะ
อ๋อค่ะ
หน่วยบักใหญ่ อันเหลืองอุ้ยหุยเดะเป็นตาแซ่บเป็นตาหวานก็ว่านำเขาจั่งซี้อู้คือเป็นตาแซ่บแท้ก็ว่าอยู่
อืม ได้หน่วยเดียวบ่น้าน้อย
หน่วยเดียว
อ๋อค่ะ
เก็บเอาหน่วยเดียว ถือ ถือบ่วางล่ะ
ค่ะ
ก็หลับหลับตื่นตื่น เทิงนอนกับหลานเนาะเดี๋ยวก็ดิ้นยุกยุกยิกยิกคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
ก็จักสิคิดว่าจั่งใดมันก็ จำได้แค่นั้น
ค่ะ ปกติแล้วหมากยุ่มนี่ค่ะบ่แม่นในความฝันขึ้นก็บ่ได้ต้นมันพลอยเนาะ
แม่น บักยมก็ต้นบ่ใหญ่เดะ
ต้นพลอย
ค่ะ
หักขึ้นได้สองคน
หาก หากอยู่เทิงต้นบักยมน่ะ บ่ตอน มันตอนเขาขึ้นน่ะบ่เห็นเขาเดะ แต่รู้ว่าเขาขึ้นบักยมแนมไปอยู่เทิงต้นน่ะมันมีสองคนในต้น
อื มค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะคุณแม่
บักยม ผู้หญิงทั้งคู่
รู้จักเพิ่นบ่คะในความฝัน
รู้จักก็คนบ้านเดียวกันล่ะ คนบ้านเดียวกัน อั่น แต่ว่าผู้หนึ่งนั่นบ่รู้ รู้แต่ว่าคนบ้านเดียวกัน
แต่ว่าบ่รู้เป็นไผ
ค่ะ
บ่รู้ว่าเป็นไผแต่รู้จำได้แต่ผู้เดียว
รู้ อ๋อ
จำได้คักจนได้ว่า โอ๊ย พามึงขึ้นบักยมเด้อให้กูกินนำแหน่ จั่งได้แล่นไปเก็บนำเขา
จนได้ขอกิน
จั่งได้ขอกินนำเขา ไปเก็บนำเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บ่แพงแม่นบ่
เขาก็บ่แพง
บ้านนี้แนมขึ้นไปเทิงต้นมันนั่นดกบ่มา
อันนี้บ่ บ่ บ่ค่อยเห็นต้น บ่เห็นหน่วยทางเทิงเดะ เห็นตั้งแต่คน
แนมขึ้นไปบ่มีหน่วย
อืม
บ่ เห็นแต่คนสองคนนั่น เพิ่นอยู่นำกันนั่นล่ะ ผู้อยู่เทิงต้นบักยมนั่น
ค่ะ
ก็แปลกอยู่เนาะ
เพิ่นก็ปรากฏว่าเพิ่นเก็บบักยมบักหยังถิ้มลงมานั่นล่ะ เพิ่นเอาใส่ถุงแหน่หล่นแหน่นั่นน่ะ หล่นลงมาข้างล่างจั่งได้ไปเก็บได้หน่วยหนึ่งน่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าผู้เพิ่นอยู่เทิงต้นนั่นหลายหน่วยได้หลายหน่วยอยู่แม่นบ่
ได้อยู่ เขาได้อยู่ แต่บ่เห็นหน่วยบักยมนำเขาดอก รู้แต่ว่าเขาเก็บอยู่
อืม สูงบ่ต้นเพิ่น
เขาเอาอยู่ บ่สูง ก็บ่สูงแรง มันบักยมมันก็มีง่าหลายเนาะ
หลายอยู่แต่ว่าหันเป็นงาพลอยเด้
เออ แม้เป็นง่าพอแต่เขาก็อยู่ เขาบ่ได้อยู่ในง่าน้อยง่าหยังมัน เขาอยู่แบบว่า อยู่หม้องต้น ง่าใหญ่มัน เขาขึ้นไปอยู่จั่งง่าข้าวจั่งซี้ เขาก็อยู่จั่งซั้นล่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็ยืนหูดหูดเอา
เขาอยู่ สองคนน่ะเขาหั้นอยู่นำกันเดะ เขาบ่ได้แยกไปไผไปมันเดะ
อืม
อยู่งาเดียวกันบ่
ค่ะ
แม่น เขาอยู่นำกันคือ
อ๋อ
ข้างหน้าข้างหลังจั่งซี้เลย อยู่ อยู่อยู่
อ๋อ
อยู่จั่งนั่งนั่นล่ะ
ค่ะ
คือจังเลี้ยงกันอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
ค่ะ แปลกเนาะ
ผู้หนึ่งอยู่ทางหน้าผู้หนึ่งอยู่ทางหลัง แต่ว่าก็เก็บไผเก็บมัน
เขาเขาอยู่แม่น เก็บไผเก็บมัน แต่ว่าเขาอยู่นำกัน เขาอยู่จั่งซั้นล่ะ คือเจ้านั่งเรียงกันอยู่จั่งซั้นล่ะเขายืนเดะล่ะ
อืม ค่ะ
เขายืนงาเดียวกัน
เขายืนเก็บไผเก็บมันจั่งซี้ แต่เขาอยู่นำกันนะ
นี่ก็แปลกอยู่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไปเก็บนำเขา ไปเก็บอยู่ในขี้ดินพู้นล่ะ
อืม แต่ว่าก็ได้หน่วยเดียว
ได้หน่วยเดียว
สีเหลืองเหลือง
ได้หน่วยเดียวมันหน่วยบักใหญ่นะ
ค่ะ
ก็สะอี้สะออนใบเก็บได้ก็มาแยง
อืม
โอ้ย บักยมอิหยังจั่งหน่วยใหญ่เป็นตาแซ่บแท้ก็ว่าจั่งใด
ค่ะ
ว่าแม่นบักยมยักษ์คักๆล่ะคันทอกระปุกกะปิเนาะ
จั่งว่าก็จั่งว่าบักยมอิหยังจั่งหน่วยใหญ่แท้เหลืองอุ่ยหุ่ยเป็นตาแซ่บแท้ว่า
ค่ะ
แยงซ้ายแยงขวาเก็บได้ก็ได้ว่ามันหน่วยใหญ่เนาะ
ค่ะ
ได้กินบ่คะคุณแม่
บ่
บ่ทันได้กิน
แต่ว่าหั้นกำได้เนาะ กำไว้
เอามาถือแยงพู้นแยงพี้นั่นล่ะ
มันใหญ่หลายจนเบิ่งจนแง่ง
มันใหญ่ เออมันใหญ่ว่ามันใหญ่เทิงใหญ่เทิงงามเทิงเหลืองอุ่ยหุ่ยเป็นตาแซ่บ
ค่ะ
พู้นน่ะก็ว่าอยู่ว่าเป็น
ออนซอนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ตาแซ่บ
แต่ว่าบ่ทันได้กิน
ค่ะ แต่ว่าเบิดต้นนั่นน่ะหล่นหน่วยหนึ่งหรือจั่งซี้บ่
<laughs> อืม แม่นได้หน่วยเดียวเห็นหน่วยเดียวแนมไปสิคะ สมเขาขึ้นนั่นมันสิ มันสิเป็นเต็มในขี้ดินเนาะ
ค่ะ
บ่มี ได้หน่วยเดียว
อืม ค่ะ
เข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะคุณแม่ ถ้าให้คุณแม่ตีตัวเลขจากความฝันนี่ คุณแม่สิตีตัวใด
คักเด้อบาดนี้แฮ่งตีย้านแม่น
คิดนะคิดมากจังซี่นะ
ถ้าแม่นว่านี่ก็เอาสองสี่ไป
มัก อืม
มีหญิงสองคนเนาะ
เออ ผู้หญิงสองคนสองสี่
ก็สำคัญอยู่เนาะเลี้ยงเลี้ยง
ถ้าสามโตจะเอาบักยมมาใส่ก็เอาศูนย์ซะ
เพราะว่า
อืม
ค่ะ
มันมันกลมๆเนาะ
ศูนย์ แม่นศูนย์สองสี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ศูนย์สองสี่
มันสิคือบ่ล่ะ
เพราะว่าที่ขึ้นผู้หญิงที่ขึ้นต้นบักยมนั่นเป็นผู้หญิงทั้งสองคน
แม่น
บ้านนี้ก็เป็น
ก็จั่งใดก็ให้ เอฟ ซี แปลซอยกันเนาะ
ค่ะ
แปลแปลช่วยกัน
ค่ะ
ค่ะแปลใส่กัน
คอมเมนต์ใต้
แต
ค่ะ
คลิปเนาะ
่เราว่าจั่งใดก็สี่ยังแท้แท้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ตีให้นี่คือ ศูนย์สองสี่ แล้ว คือ คืองวดผ่านมานั้นเราก็ตีคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อยเนาะคุณแม่เนาะ จั่งใดก็
แม่น
งวดนี้ก็อย่าพลาดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ซอยตีซอยแปลซอยกัน
ช่วยตี ช่วยตีเอาเด้อคือว่า
ค่ะ
มันแปลกเบิดซุอย่างเนาะ มีหญิงสองคนก็ขึ้นเฮียงกันอีก
ค่ะ
บ่ได้ยายกันไปเนาะ
ก็ว่างหั้นมันก็เรียงกันแล้วเดะ
ค่ะ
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 อืม
ว่างหั้นมันก็เรียงกันเกิดมันมา
ค่ะ
เอาสองมาใส่
บ้านนี้ ค่ะ บ้านนี้ก็สองคนเนาะ
มันต้องยังล่ะตัวหนึ่งสี่เนาะ
ค่ะ
บักยุ่มนี่ก็แปลกบักยุ่มยักษ์
ค่ะ
แม่นบักยมก็หน่วยใหญ่อีก
ค่ะ
ก็ยังสิมาสีเหลืองๆอีกเด้เนาะยมหน่วยสีเหลือง
บักบักบักยมมันมันสุกนะมันสุก
บ่เป็นกีบนะ เป็นกีบ
ค่ะ
เออคล้ายๆว่ามันสุก
โอ้
มัน มันก็ออกเหลืองล่ะบักยมนั่นปกติ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
มันแก่
ค่ะ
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 ขามันบ่แก่ออกขาวเหลืองเนาะ
มันก็ผิดปกติแต่มันหน่วยใหญ่
ค่ะ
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 กับกับกีบเนาะ
บาดนี้ ค่ะ
กับบักยุ่มเป็นกีบ แต่เก่าสิบ่มีกีบ
อ้าว
เพราะว่าบักยมนี่ก็
หนีหนี
ปกตินี่ก็สิหน่วยน้อยๆเนาะ เท่านิ้วก้อยนิ้วโป้เรานี่ล่ะเบิดใหญ่หลายเนาะ
ค่ะเบิดใหญ่ก็ทอปมือเนาะ
แม่น
แต่ว่าบักยมที่
อันนี้หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่คุณแม่ว่าเท่ากระปุกกะปิเลยว่าซั่นความใหญ่เนาะ
ค่ะ
กำเต็มไม้เต็มมือแล้วจนสะออนจนบ่ทันได้กินล่ะ
ค่ะ
แยงล่ะแยงบักยมอิหยังจักหน่วยใหญ่แท้ก็ว่าอยู่
ค่ะ ก็ได้แค่หน่วยเดียวเท่านั้น
ได้หน่วยเดียว
อื ม ค่ะ ค่ะ ตัวเลขที่คุณแม่ตีให้ก็คือ ศูนย์สองสี่ เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ค่ะ ก็เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้เลยเนาะคุณแม่เนาะ
ก็ให้ให้ให้เอฟ ซี เพิ่นแปลเอาเถาะเนาะ
ค่ะจั่งใด
ค่ะ
ก็แปลบ่เก่งปานใด
ก็
ค่ะ
จ้ะ
แปลซอยกันคอมเมนต์แบ่ง
แปลช่วยกัน
ค่ะ
ปันเนาะคุณแม่เนาะใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะสำหรับเรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของแม่น้อยเนาะค่ะ แม่น้อยนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิงสองคนไปขึ้นมักย่อมเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปขึ้นมักย่อมแต่ว่าน้าน้อยนี่ก็อยากกินมักย่อม แม่น้อยนี่ก็ไปขอบักย่อมเนาะค่ะไปขอบักย่อมนำผู้หญิงสองคน ไปแล้วเพิ่นก็ได้บักย่อมหน่วยหนึ่งเนาะค่ะหน่วยบักใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะเป็นกีบเป็นกีบอยู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ กะหน่วยโทกำปั่นเพิ่นว่าแม่น้อยเนาะ เพิ่นบอกว่าโทกำปั่นนี่เหลืองอุ่ยหุยเพิ่นว่ามันสุกเพิ่นว่า กะตัวเลขของเพิ่นกะ ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองสี่ สิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดค่ะ กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชม กะผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วกะขอ ฝากส่องนำในเด้อค่ะ ขอฝาก ช่องให้เจคำสามตัวเต็งนำเน่ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ